หน้าที่อะไรที่ผู้ชายควรที่จะมีให้กับแฟนของตัวเองนะคะ เวลาที่คุณแต่งงานกัน คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณทำหน้าที่นะเป็นสามีที่ดีนะคะ กับผู้หญิงกับแฟนของคุณเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกดีมากๆเลย นะเพราะนั้นฝากไว้ถึงผู้ชายทุกๆคนด้วยนะคะว่าถ้าวันนี้คุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหา หรือถ้าวันนี้คุณอยากขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ดีมากๆนะคะ คุณต้องไม่มีขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของคุณนั่นเอง ซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้ วันศาสนาด้วยนะคะ ก็เลยจะมาบอกกับทุกคนแบบนี้บอกว่าในทางพุทธศาสนาเขาบอกแบบนี้บอกว่าการที่เราเองนะคะมีแฟนหรือว่ามีสามีแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราควรจะปฏิบัติกับแฟนของเรานอกเหนือจากการทำมาหากิน เพราะว่าการทำมาหากินหรือว่าการมีอาชีพนะคะที่เป็นตัวของเราเองมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะต้องมีอยู่แล้ว และฝากไว้ด้วยในเรื่องของอบายมุขนะคะในที่นี้หมายถึงว่าการกินเหล้าหรือว่าสูบบุหรี่นะคะ มีผู้ชายนะคะคอมเมนต์มาบอกว่าคนกินเหล้าหรือว่าคนสูบบุหรี่เป็นคนไม่ดีหรอ มันไม่ได้เกี่ยวกับการดีไม่ดีนะคะ แต่มันเกี่ยวที่ว่าผู้หญิงบางคนหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันนะมันเป็นในเรื่องของกลิ่น มันเป็นในเรื่องของการที่ใช้เงินโดยที่แบบมันไร้สาระ แล้วก็ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เขาก็รู้สึกว่าผู้ชายที่สูบบุหรี่มันไม่น่าเป็นผู้ชายที่เข้าใกล้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนะคะว่าผู้ชายที่สูบบุหรี่หรือว่ากินเหล้าเป็นผู้ชายไม่ดี เดี๋ยวเราค่อยมาทำวิดีโอนะคะ ในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้โค้ชทัศน์คนสวยนะคะ อยากจะมาบอกผู้ชายทุกคนว่าถ้าวันนี้คุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในครอบครัวของคุณเนี่ย รักกันอย่างยาวนาน และคุณอยากเป็นคนที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีแห่งชาติ หรือว่าเป็นสามีนะคะที่ดูแลภรรยาคุณได้อย่างดีนะอย่างแรกเลยคือว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ยกย่องนะคะ แล้วก็ให้เกียรติแฟนของคุณค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีเมีย ถ้าเกิดคุณมีแฟนนะ เขาจะต้องไม่ใช่เมียลับของคุณนะเข้าใจปะหมายความว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่คุณสามารถแนะนำกับใครได้ได้แบบว่าเต็มปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาคือเมียผม เขาคือภรรยาของผมนะคะ เพราะนั้นเนี่ย คุณจะต้องให้เกียรติเขาแล้วก็ต้องยกย่องเขานะคะ และก็พร้อมที่จะเปิดเผยเขากับทุกๆคนในเรื่องของสถานะของคุณด้วยนะคะ กับเขานั่นเอง โดยเฉพาะใครที่มาสายฝอสายฝอนะ ผู้หญิงอ่ะ คุณรู้ไหมว่าเวลาที่แฟนของเขานะ บอกกับใครต่อใครว่าเนี่ยคนเนี้ยคือไม่ใช่แฟนนะแต่เป็นเมีย คุณเข้าใจไหมโอ้โห เขาจะยิ้มแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งกับโค้ชทัศน์คนสวยเองนะ สมัยก่อนตอนคบกันแรกๆนะคะ แล้วแฟนมาบอกว่าเราเนี่ยคือแฟนเขากลับไปถึงบ้านแล้วบอกเลยนะว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ฉันคือภรรยาคุณนะ เข้าใจปะแล้วพอเขาได้ยินคำนี้บ่อยๆ มันก็เปลี่ยน mindset ไปเลยนะ เวลาที่เขาแนะนำใครก็จะแนะนำเลยว่า she's my wife แบบนี้นะคะ คือเนี่ยคือภรรยาของฉัน เพราะฉะนั้นแฟนกับภรรยาแฟนกับเมียสถานะมันคนละเรื่องกันนะ มันคนละอย่างกันเลยนะ โอเค เรามีความรู้สึกว่าเมียเนี่ยมันมันมันมี power นะมากกว่าคำว่าแฟนเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณคบผู้หญิงคนหนึ่งและคุณสามารถคือหมายความว่าคุณรักเขาและคุณรู้สึกว่าเขาเป็นเมียคุณ คุณก็บอกไปเลยนี่คือภรรยาของผม ไม่ต้องบอกว่าเขาว่าคือแฟนเฉยๆโอเคไหมฝากไว้ด้วยเพราะว่ามันต่างกันนะคะชื่อมันก็ต่างกันแล้วนะสถานะความมีน้ำหนักอะ power พลังอะอำนาจอะมันต่างกันด้วยนะอ่ะอย่างต่อมาเลยนะคะนอกเหนือจากในเรื่องของการที่คุณเองจะต้องเอ่อให้เกียรติแล้วก็ยกย่องเขานะคะคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ดูหมิ่นดูแคลนเขาด้วยเวลาที่เราแต่งงานหรือเวลาที่เราเลือกนะคะเขามาเป็นภรรยาของเรานะมันจะมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการศึกษานะคะมันจะมีความเหลื่อมล้ำนะคะในเรื่องของความฉลาดนะในเรื่องของการใช้ชีวิตความฉลาดในเรื่องของอารมณ์นะคะ และมันจะมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของอาชีพหรือว่าเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของการงานนะอย่างเช่นเราอาจจะมีการงานที่สูงกว่าเขาแบบนี้ค่ะแต่ในเมื่อเราเลือกเขาแล้วว่าเรายอมรับเขาตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะนั้นเวลาที่เกิดปัญหาทะเลาะกันหรือว่าในทุกๆอย่างในทุกๆวินาทีนะคะคุณก็ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องเอาเรื่องพวกนี้เอากำพืชของเขาหรือว่าเอาสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเขาอะด้อยกว่าเรานะคะเป็นการลุกดาวเขาอะ เอามาอยู่ในความสัมพันธ์เพราะนั้นเนี่ยคุณจะต้องไม่ดูถูกเหยียดหยามนะคะแฟนของคุณที่คุณเ, เรียกเขาว่าเป็นภรรยานั่นเองนะอันนี้ทัดฝากไว้ด้วยเพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนเขาโดนกระทำจากผู้ชายนะหลายๆคนด้วยกันเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นผู้ชายที่ดีและอยากจะเป็นผู้ชายที่สามารถปฏิบัติตัวนะคะให้แบบไม่ขาดตกบกพร่องในฐานะคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณดีแล้วแล้วผู้หญิงเองยังจะนอกใจอันนั้นคุณค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะแต่อย่างน้อยอ่ะคุณก็รู้สึกดีว่าการที่คุณใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนหนึ่งคือคุณเต็มที่แล้วเข้าใจใช่ไหมคะผู้ชายทุกคนต่อมาเลยนะคะสิ่งที่โค้ชทัดคนสวยนะคะอยากจะบอกอีกรอบหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการนอกใจเราย้ำกันอีกรอบหนึ่งค่ะว่าวันนี้ในวันที่คุณตัดสินใจพาเขาเข้ามาในบ้านในวันที่คุณตัดสินใจแล้วว่าเขาคือภรรยาของคุณหรือว่าเป็นเมียของคุณนะคุณจะต้องนะอยู่กับเขาค่ะคุณจะต้องซื่อสัตย์ค่ะเพราะความซื่อสัตย์ตรงนี้มันเป็นพื้นฐานเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่มีตรงนี้นะคะมันคือยังไงอ่ะในเรื่องของครอบครัวมันต้องจบลงอยู่แล้วว่าทุกคนมันไปต่อไม่ได้ถ้าไม่ช้าก็เร็วนะมันจะต้องจบลงแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยวันนี้คุณบอกกับตัวคุณเองไม่ใช่หรอว่าคุณต้องการจะเป็นผู้ชายที่ดีนะคะอยากจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้ชายที่ดีแบบแห่งชาติเป็นสามีแห่งชาติการนอกใจมันจะต้องไม่เกิดขึ้นนะคะเขาจะนอกใจคุณไม่เป็นไรแต่คุณต้องเป็นคนที่รู้ตัวว่าคุณทำดีที่สุดแล้วอะเข้าใจปะนะในฐานะที่สามีคนหนึ่งที่จะทำให้กับภรรยาของตัวเองได้นะคะวันนี้อย่านอกใจเขาถ้าเกิดว่าวันนี้ คุณไม่รักเขาแล้วคุณไม่มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาแล้วนะคะคุณลองคุยกันแล้วดูซิว่าเขาจะปรับตัวไหมแต่ถ้าทุกอย่างมันไม่ได้ดีขึ้นคุณปล่อยเขาไปนะคะและมันเหมือนกับคุณปล่อยให้กับตัวเองได้เจอคนใหม่ที่คู่ควรกับคุณและดีกว่าด้วยนะคะนะเพราะนั้นนะอย่านอกใจแฟนของตัวเองอย่านอกใจภรรยาของตัวเองและอย่างต่อมาเลยคือคุณจะต้องเป็นคนที่ ให้ในเรื่องของอำนาจเขาเต็มที่ค่ะในการบริหารจัดการเรื่องราวภายในบ้านนะคะคุณรู้ไหมผู้หญิงหลายๆคนนะคะเขาจะรู้สึกดีมากที่คุณให้อำนาจเขาในการดูแลลูกให้อำนาจเขาในการอบรมสั่งสอนลูกให้อำนาจเขาสิทธิ์ขาดในการที่จะตัดสินใจหลายๆเรื่องในบ้านนะคะให้อำนาจในเรื่องของการดูแลในเรื่องของบ้านหรือว่าค่าใช้จ่ายแต่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณคือให้เขาออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าต่อไปเนี้ยโอเคโค้ชทัศน์พูดแบบเนี้ยต่อไปนี้ผู้หญิงมีหน้าที่ ออกค่าใช้จ่ายทุกบ้านทุกอย่างในบ้านไม่ใช่แต่หมายความว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านที่คุณให้เงินเขาไปบริหารจัดการคุณต้องวางใจว่าเขาจะสามารถดูแลแทนคุณได้ในทุกๆเรื่องโอเคไหมนะคะบางเรื่องคุณช่วยได้แต่บางเรื่องคุณต้องให้อำนาจสิทธิ์ขาดเขาในการดูแลอย่างเช่นเวลาที่เขาอะปรึกษาปัญหาเรื่องลูกนะคะคุณน่ะถ้าคุณเป็นพ่อที่ดีอยู่แล้วหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นสามีที่ดีอยู่แล้วอะแน่นอนทัดก็เชื่อว่าผู้หญิงที่เขาเลือกคุณน่ะเขาก็ต้องเป็นคนดีในสายตาคุณเช่นเดียวกันเพราะนั้นเวลาที่เขาปรึกษาเรื่องลูกนะคะคุณก็ให้อำนาจเขาในการตัดสินใจหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคุณก็บอกเขาเลยบอกที่รักผมเห็นควรว่าแบบนี้แบบนี้แล้วที่รักว่ายังไงผมให้สิทธิ์ที่รักในการจัดการเลยคุณรู้ไหมผู้หญิงมันจะมีความรู้สึกแบบพราวเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเองแบบยิ่งใหญ่มากคุณเข้าใจปะเหมือนแบบผู้ชายผู้หญิงจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมผู้ชายคนนี้แบบให้อำนาจสิทธิ์ขาดเขาในการที่แบบจัดการตรงนี้เหมือนเขาใหญ่อะนะคะเพราะนั้นอยู่ในบ้านให้เขาอะเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะเอ่อเอ่อตามเอ่อเขาเรียกอะไรอะแบบนี้ละกันที่โค้ชทัศน์แนะนำนะคะอ่ะทีนี้ต่อมาเลยก็คือว่า คุณจะต้องเป็นผู้ชายที่สามารถ ให้ถ้าเกิดในทางพระพุทธศาสนาเขาบอกแบบนี้บอกว่าคุณจะต้องให้ทรัพย์สินเงินทองเนาะให้เครื่องประดับแบบนี้ค่ะแต่ในความหมายปัจจุบันนะทัดขอพูดแบบนี้แล้วกันว่าในปัจจุบันนี้นะคะผู้ชายเองควรที่จะให้เงินให้เงินไปเลยค่ะให้เงินเมียไปเลยค่ะนะคะเขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้มันเป็นเรื่องของเขาแต่มันคือน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพราะเราไม่รู้นะคะว่าผู้หญิงเขาชอบอะไรเขาชอบเสื้อผ้าอะไรแนวไหนนาฬิกาอะไรหรือรองเท้ายี่ห้อไหนเราอาจจะซื้อไม่ได้อาจจะซื้อไม่เป็นแบบนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่พึงกระทำมากในทางพุทธศาสนาเขาบอกว่าคุณควรจะให้เครื่องประดับแต่ในความหมายของโค้ชทัศน์ก็คือว่าให้เงินไปเลยค่ะแล้วให้เขาไปซื้ออะไรก็ได้นะคะอาอาจจะเป็นช่วงวันเกิดอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณได้โบนัสมาอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณคือคุณอยากให้อาจจะไม่ได้เป็นแบบของขวัญพิเศษแต่คือคุณอยากให้นะคะหรือเปลี่ยนจากการเป็นการให้เงินนะคะไปเป็นการพาเขาไปดินเนอร์นะคะหรือว่าพาเขาไปกินอาหารอร่อยๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วแต่อัตภาพของคุณที่คุณมองว่าเฮ้ยมันพิเศษนิดนึงเพราะส่วนมากเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าโดยปกตินะคะเรากินข้าวราดแกงสมมติสมมตินะอ่ะแต่เฮ้ย แฟนก็ไม่ได้ว่าอะไรเฮ้ยแต่วันนี้แม่งพาแฟนไปกินร้านอาหารหรูๆเว้ยเท่าที่เราสามารถที่จะทำได้เข้าใจปะแต่มันไม่ถึงกับขนาดแบบโอ้โหเราจะต้องมาเดือดร้อนนะเข้าใจไหมแค่ทำอะไรเซอร์ไพรส์อะภรรยาของคุณน่ะที่มันต่างจากเดิมที่เคยทำแบบปกติอะเขาก็รู้สึกได้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นมันเปลี่ยนแปลงมันว้าวมันเซอร์ไพรส์เข้าใจใช่ไหมคะเพราะเคยมีผู้ชายคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้โหจะต้องพาไปกินอาหารหรูๆขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ใช่นะคะเดี๋ยวเอาใหม่โอเคไหมเนี่ยคือสิ่งที่โค้ชทัศน์อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเองอยากจะทำให้ภรรยาของคุณประทับใจถ้าเกิดคุณเองนะอยากจะทำให้เมียของคุณน่ะรักคุณมากๆชอบคุณมากๆและมองคุณว่าเป็นสามีที่ดีนะคะมากๆเลยนะคะกับคนคนหนึ่งที่เขาตัดสินใจอะเลือกคุณหรือว่าเราเลือกซึ่งกันและกันแล้วว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่างคนต่างต้องทำหน้าที่ให้ได้ดีที่สุดนะคะในตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันส่วนอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาช่างแม่งเพราะเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วอยากให้ผู้ชายปฏิบัติกับแฟนแบบนี้นะคะอ่า ทัดเชื่อนะคะว่าผู้ชายที่มาติดตามทัดมีผู้ชายหลายคนที่เป็นคนที่ดีและคอมเมนต์น่ารักนะคะและสำหรับผู้ชายหลายๆคนที่คอมเมนต์ไม่น่ารักหรือว่ายังมีทัศนคติหรือว่านิสัยแบบสมัยเดิมสมัยเก่าๆที่ไม่เปลี่ยนแปลงสักทีหนึ่งยังไงอ่ะชีวิตของคุณน่ะก็จะก็จะเจอผู้หญิงที่ คือมันไม่มีใครอยากอยู่กับคุณแน่นอนเพราะว่าทัศนคติของคุณเนี่ยมันมันไม่ผ่านแม้กระทั่งในเรื่องของการคอมเมนต์ที่ออกมาแบบคอมเมนต์หยาบคายหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยทัดฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้ววิดีโอต่อไปจะทำในส่วนของผู้หญิงนะคะว่าหน้าที่ของผู้หญิงที่ควรจะมีกับผู้ชายคืออะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ส่งต่อความรู้สึกที่ดีๆส่งต่อความรู้ที่ดีๆให้กับคนรุ่นหลังต่อๆไปเพื่อเขาจะได้มีแนวทางมีข้อคิดในการเลือกแฟนหรือว่าเลือกคู่นะคะและเขาจะมีความสุขมากๆนะคะจากการที่เขาได้ฟังคลิปดีๆที่คุณมองแล้วว่ามันเป็นคลิปที่ดีนะคะยังไงทัดฝากแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีนะคะ